สวัสดีครับเมืองลาวเกียรติทองยศครับผม
ไฟต์เราซ้อมมากี่วันครับ
ก็ต้องต่อยเสร็จก็ซ้อมเลยครับ
ก็เข้าซ้อมปกติเลยก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ครับผม เกียรติทองยศครับผม
อยู่ที่จังหวัด
นครพนม
อยู่ที่นู่นเลยเนาะมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมบ้างอยู่นั่นตอนนี้
ครับผม ก็มีน้องๆหลายคนเพชรชิงชัยอะไรตัวใหญ่บ้าง
อืมก็คือพวกในค่ายช่วยกัน
ครับผม
ตอนนี้เราอายุ
ยี่ห้าย่างยี่หกครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบห้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
หกสิบสามครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
มวยบู๊ดุดันครับผม
แล้ววันนี้เรามาเจอมัจจุราช
ครับผม
เคยต่อยกันไหม
ไม่เคยครับ
ไอ้นี่คือครั้งแรกเลยแล้วเราได้ศึกษาเกมวันต่อยเขามายัง
ครั้งแรกครับ ก็น่าจะเป็นมวยทรงทรงเดียวกันครับ
อ่าแล้ววันนี้มาเจอกันเนี่ยเราวางเกมวางแผนไงดี
ก็ วัดกันลูกอึดลูกทนนี่ครับ
อืมก็คือต่อยตามสไตล์เรานะแล้วก็ค่อยไปดูแก้ไขอาวุธเขาบนเวทีอีกทีหนึ่ง
ครับผม ครับผม
ล่าสุดเราก็ต่อยไปที่
ราชดำเนินครับผม
ราชดำเนินวันนั้นต่อยกับ
สถานฟ้าครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะครับผม
ชนะคะแนนมาอ่ะ
ครับ
วันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสี่ครับ
ร้อยยี่สิบสี่วันนี้มาต่อยร้อยยี่สิบห้าเนาะ
ครับผม
ถ้าเกิดเช้านี้เข้าไปชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะเกินประมาณจุดห้าคิดว่า
อืมก็คือหมูก็วิ่งตอนเช้ายืดเส้นยืดสาย
ใช่ครับใช่ครับ
ร่างกายไฟต์นี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ก็ประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้พร้อมเอาชนะกับค่ายเหมือนเดิม
ครับผม
ไฟต์เราคุมมากี่กิโลครับ
ประมาณห้าหกโลครับ
เราต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้เท่าไหร่ประมาณ
หลักร้อยครับ
เราคนประเทศ
สปป.ลาว
อ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ก็ฝากพี่น้องชาวลาวแล้วก็ เอฟ ซี ช่วยเป็นกำลังใจนะครับวันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
อ่าวันนี้ขอให้โชคดีนะขอบคุณมากครับ
ครับผม